เจริญธรรมสมุดี อาตมาก็ ชื่อสมณฝนธรรมนะ ก็ที่ได้มา <coughs> เป็นนักบวชชาวอโศกเนี่ยก็เพราะการ เริ่มปฏิบัติธรรมตั้งแต่พบหนังสือก่อนพบหนังสือได้อ่านหนังสือธรรมะก็เลยเริ่มปฏิบัติอยู่บ้าน ได้สัก3 ปีพอเข้าปีที่4ก็มาอยู่ที่ส่วนกลางที่ปฐมอโศก ก่อนหน้านั้นก็ที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองได้ดีก็คือมางานปลุกเสกกับงานพุทธาภิเษกนะ ครั้งแรกก็ปลุกเสกครั้งที่13แล้วก็ไปงานพุทธาภิเษกที่ไพศาลีก็เลย มี <coughs> ฟังธรรมฟัง มันปลุกเสกมันอบรมฟังตั้ง7 วันนะเนาะมันก็เลยจิตใจก็เปลี่ยนแปลง ได้กล้าตัดผมสั้นผมอะไรก็ ตั้งแต่นั้นมานั่นแหละแล้วก็ได้ พอเข้าปีที่4ปีที่5ก็มาอยู่ปฐมอโศก ก็ติดมาตลอดนะก็มีศรัทธาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็หมู่กลุ่ม ก็คิดว่า ได้มาพบ สิ่งที่ดีๆแล้วก็ มาคิดย้อนตัวเองเรามันน่าจะมาตั้งแต่นานแล้วนะมาปฏิบัติธรรมให้มาเป็น <laughs> ชาวอโศกนะแต่มันเพิ่งมารู้จักกันเนาะ แต่มาถึงวันนี้ก็ยังมั่นคงเหมือนเดิมก็ยังศรัทธาในแนวทางของพ่อครูก็คงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีอุบัติเหตุเลยนะแต่มั่นใจว่าปัจจุบัน วันต่อวัน ก็มีศรัทธาเพิ่มขึ้นฟังพ่อครูเทศ ทุกครั้งทุกครั้งก็ มีแต่อยากจะมีชีวิตอยู่ได้นานๆคือฟังพ่อท่านฟังธรรมะได้มากๆก็พยายามลดกิเลสนี่แหละพยายามลดกิเลสตัวเองให้มัน ชาติเนี่ยคงทั้งชาติมั้งคงยังไม่ไปทางไหนหรอก เพราะพ่อครูก็ว่า มาตายนะขอสักชาตินะอะไร ก็ย้ำอยู่เรื่อยก็ฟังธรรม ก็อยู่ในระบบนี่แหละ แต่ก็ <coughs> ตอนยังมีชีวิตอยู่ ก็หาวิธีที่จะทำงานให้ เผยแพร่ คือชาวโศกในไปหาอยู่ไปเยี่ยมเครือแหเครือข่ายที่ ไม่มีสำนักไปเท่าไรก็ ไปเยี่ยมเขาบ่อยๆก็ นี่แหละ ให้กำลังใจเขาด้วยนะแล้วก็ไปฝึกเราด้วยนะก็ถือว่า ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะเนาะ ก็เป็นนักบวชก็มีหน้าที่ก็ทำแบบนี้แล้วเนาะ ก็พยายามศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่ก็ <coughs> พอท่านก็บอกให้รู้ทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะเนี่ยมัน รู้ทั่วทุกอย่างทั้งการเมืองทั้ง การบ้านการเมืองและธรรมะกับคุณธรรมอะไรมันอันเดียวกันนะ แล้วก็คนนี่ที่มันเดือดร้อนหรือโลกเขาวุ่นวายทุกวันนี่ก็เพราะคนขาดธรรมะขาดคุณธรรมนี่แหละ ก็มีสำคัญที่สุดคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยรักษาศีลห้าเนี่ย ถ้าคนมีศีลห้ามีธรรมะเนี่ยโลกก็จะไม่เดือดร้อนโลกก็จะ ไม่วุ่นวายนะ ความผาสุกของแต่ละคนถ้าเอาธรรมะไป ปฏิบัติไปรักษาก็ทำให้ตัวเองพ้นความเดือดร้อนแล้วก็ พ้นทุกข์นั่นแหละ ถึงไม่พ้นก็ทุกข์น้อยลงนะทุกข์น้อยลงจะรู้เป้าหมายทิศทางของการดำเนินชีวิต ที่จะศึกษาที่จะทำไงที่จะ ให้มันมีความสุขคนถ้ามีความสุขได้ก็ต้องมาปฏิบัติธรรมต้องมารักษาศีล มันถึงจะสุขแท้สุขจริง สุขที่ยั่งยืนถาวรนะ แต่ไปทางโลกีเขาก็จบ